สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามา วัดเจ้าอามนะครับวัดเจ้าอามมีโครงการใหญ่นะครับ สามโครงการสี่โครงการนะครับโครงการสร้างอาคารปฏิบัติธรรม บูรณะอุโบสถบูรณะวิหาร และตั้งมูลนิธิ ของหลวงพ่อนะครับเพื่อที่จะดูแลพระนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยกับ พระมหาพลวัฒน์นะครับรองเจ้าวาดนะครับที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรจ้ะ
พระอาจารย์โครงการนี้โครงการใหญ่มาก
โครงการใหญ่จ้ะ
อ่ะเฉพาะการบูรณะโบสถ์เนี่ยหลักล้าน
บูรณะโบสถ์ก็สองสองล้านสองล้านห้าสองล้านห้าแล้วก็วิหารอีกประมาณห้าแสนจ้ะ
ครับผม วิหารประมาณห้าแสน
อ่าใช่
ส่วนอาคารปฏิบัติธรรมเท่าไหร่ครับ
อาคารปฏิบัติธรรมร้อยกว่าล้านจ้ะ
ร้อยกว่าล้าน
จ้ะ
ส่วนมูลนิธิของหลวงพ่อนะครับไม่ได้จำกัดไว้
อ่าไม่ใช่จำกัดไว้
เพราะยิ่งมากจะทำให้การดูแลพระง่าย
อ่า อ่าใช่จ้ะ
พระอาจารย์ครับทุกวันนี้ที่วัดเจ้าอามมีพระเท่าไหร่ครับ
มีพระยี่สิบห้ารูป
ครับแล้วพระที่เรียนหนังสืออะไรยังไงครับ
ก็จะมีเรียนตั้งแต่ประโยค ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้าจ้ะปีก่อนนี้ก็จะมีอ่าสามเณรสอบได้นาคหลวงรูปหนึ่ง
ครับ อ้าวเป็นหน้าเป็นตาของทางวัด
อ่าใช่จ้ะ
ปีนี้ได้เท่าไหร่ครับพระอาจารย์
ปีนี้ได้หนึ่งรูปสองรูปเนี่ยแหละจ้ะ
ประโยคไหนครับ
ประโยคอ่าประโยคสี่มั้ง
ครับ
อ่าจ้ะ
นี่นะครับเป็นหน้าเป็นตาเป็นเป็นศิษย์สองนัดเจ้าวัดเจ้าอาม
อ่าวัดเจ้าอาม
พระอาจารย์ของของวัดนี่เป็นมีชื่อในอดีตนะครับติดติดประเรียนประเรียนธรรม
ก็จะมีประโยคเก้าสอบได้วัดเจ้าอามเนี่ยสี่ห้ารูปแล้วห้ารูปแล้ว จ้ะ
ห้ารูปแล้ว
อ่าห้ารูปแล้วที่ตอบได้ประโยคเก้านะ
พระอาจารย์ ของพระอาจารย์นี่ประเรียนไหนครับ
เรียนเจ็ดจ้ะ <laughs> เรียนเจ็ด
อ้าวโอ้โหนี่นะครับ พระอาจารย์ ทำไมหยุดแค่ที่ประเรียนเจ็ดครับ
เออไม่ไม่ได้สอบมาหลายปีแล้ว <laughs> เออไม่ได้สอบเพราะเราทำงานไง
ครับไม่ไหว ครับผม
ทำงานในด้านการปกครองอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ค่อยว่างแล้ว
ครับ
เออเพราะว่าต้องดูหนังสือดูอะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
พระอาจารย์ครับ ปัจจัยที่เข้ามาทำบุญที่วัดเจ้าอามเนี่ยพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมทุกวันนี้
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟก็ใช้เงินที่โยมเขาทำบุญอะไรมานี่แหละ
ครับ
แล้วก็ทำจ่ายค่าน้ำค่าไฟโยมก็มาทำบุญงานศพอะไรก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะทำโครงการใหญ่ๆเพิ่มนี้ต้องหาหาจากทางอื่น
อ่า อ่าหาหาจากทางอื่นจ้ะ
อย่างเช่นการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้
อ่าการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็มาสมทบทุนสร้างอาคารปฏิบัติธรรม
พระอาจารย์ครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
อ่าชื่อเสาห้า อภิฆาตไพรีมหาราชาโชค
ครับ ใครตั้งชื่อให้ครับ
อ่า อันนี้ก็ตั้งกันเองตั้งเอง <laughs> ตั้งเอง
ตั้งกันเองครับผม วัตถุมงคลรุ่นเสาห้าพิฆาตไพรีมหาราชาโชคมีอะไรข้างบ้างครับอาจารย์
อ่า อ่า ก็จะมีเหรียญอ่าพิฆาตไพรี
ครับผม
ข้างหน้าจะเป็นรูปพญาครุฑ
ครับ
ข้างหลังก็เป็นพญานาค
ครับสามารถเข้าชมทาง เฟซบุ๊ก ของทางวัดได้เลย
อ่าอ่าใช่อ่ะวัตถุ
ครับผม
มงคลต่างๆนี่ดูที่ เฟซบุ๊ก ของวัดเจ้าอามได้เลย
อ่าแล้วก็มีอะไรครับ
แล้วก็จะมีเหรียญพระพรหม
เหรียญพระพรหม
เหรียญเท้ามหาพรหมมั่งมีมั่งมีสีสุขใช่
ด้านบนอย่างกับด้านบนนั้นอ่าครับผม
ใช่จ้ะ
จากเหรียญพระพรหมมี
ก็จะมีเสือมหาเฮง
มีเสือ
เสือมหาเฮงด้วย
เสือมหาเฮง
อ่าจะมีจะทำมาจากต้นแบบก็คือเสือหลวงพ่อปาน อ่า
วัดบางเฮีย
อ่าใช่จ้ะ
ครับผม
อ่าแล้วก็จะมี อ่ากำไรพิรอด
ครับผม
ตอนแรกก็จะทำเป็นแหวนนั่นแหละ
ครับ
ไปมาก็ทำเป็น ได้เป็นกำไร
เดี๋ยวก่อน
กำไรพิรอด
เริ่มจากแหวนกลายเป็นกำไร
จ้ะ กำไรกำไร
พระอาจารย์ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอันนี้เป็นเคล็ดเป็นเป็นจุดเปลี่ยนยังไงครับ
จ้ะก็คือเวลาแหวนแหวนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไซส์ทำหลายไซส์ลำบาก แต่ถ้าเป็นกำไรพิรอดเนี่ยใส่ปุ๊บเราก็เป็น free size ไงสามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้
อ๋อนี่นะตอนแรกเราเอาแหวนเลย
แหวน
แต่แหวนนี่มันมี
แหวนต้องมีไซส์ใช่ต้องทำหลายไซส์เลยลำบากจ้ะแล้วคนเอาไปก็ต้องมาเปลี่ยนกันนู้ยุ่งยาก
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ทำทำหลายไซส์ ครับ
จ้ะ
เลยเป็นกำไรไปเลย
เราเป็นกำไรไปเลยกำไรพิรอด
อย่างเก่งมีสองไซส์
จ้ะแต่กำไรกำไรก็ใช้ใช้เนื้อเยอะอย่างทองคำเนี่ย
ครับ
ทองคำใช้สามบาท สามบาทกว่า
อันนี้พูดท่านเนื้อต้องคำไม่ต้องถามแล้วมีคนจองหมดแล้ว
เออกำไร เออใช่ใช่มันเพราะว่ามันแพง
ครับผม อ่ะพระอาจารย์มวลสารศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากใครบ้างครับ
แล้ว มวลสารศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากอาจารย์อังเมืองชน
ครับ
ที่เป็นอ่าเป็น
เซียนพระ
เซียนพระนี่แหละ
ครับ
ท่านก็มอบให้ไว้
ครับ
แล้วก็อาจารย์รักรัตศรี
ครับ
ก็มอบให้ไว้
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อ
ครับ
เจ้าวัดพระอาจารย์ให้เก็บสะสมเอาไว้
ครับ
ตั้งแต่สมัยนู้นเป็นเจ้าวาดใหม่ๆอ่ะแล้วก็
หนุ่มๆเลย
อารมณ์หนุ่ม
ครับ
ท่านชอบสร้างพระ
ครับ
พ่อหลวงพ่อทองล่ำเนี่ย
ครับเอ้า
เออชอบสร้างพระ
เห็นวัดเห็นอย่างนี้เงียบๆนี้หลวงพ่อ
อ่าพ่อชอบสร้างพระสมัยสมัยก่อนก็เป็นลูกศิษย์ของวัดระฆังนั่นแหละหลวงปู่หิน
เป็นเป็นผู้ อ่า ครับ
อ่าท่านก็ท่านทำพระไม่ไม่เก่งเมื่อก่อนท่านทำสมสมเด็จไง ทำแล้วก็ทำแตกทำแล้วก็แตกทำแล้วก็แตก
ครับ
แล้วก็ไปหาหลวงปู่หิน
อ่า
วัดระฆังนั่นแหละ
หลวงพ่อเราเนี่ยนะ
เออหลวงพ่อเจ้า
ครับ ครับผม
ไปหาหลวงปู่หินปู่หินก็แนะนำ แนะนำสูตร
ครับ
ในการทำอ่าพระเครื่อง
ครับ
มาให้ว่าเออใส่อย่างนี้อย่างนี้ผสมอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ทำยังไงท่านก็บอกสูตรบอกคาถาบอกอะไรหมดทุกอย่าง
ครับ
เออแล้วก็
เอ้ยหลวงแสดงว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หินเลย
อ่าหลวงปู่หิน มาสอนวิ
สบายใจได้นะครับว่าถ้าสร้างวัดบูชาวัตถุมงคลที่นี่นะครับ
เออ
ได้ตำรามาจากหลวงปู่หิน
หลวงปู่หิน
หลวงปู่หินก็ได้เป็นอยู่วัดระฆังโดยตรง
อ่าวัดระฆังจ้ะ
ครับผม
เสร็จแล้วท่านก็มาสร้างวัตถุมงคลปีหนึ่งหกอ่ะ
ครับ
สมสมเด็จลายเสืออย่างเงี้ยที่โด่งดังนะ
ครับ
สมเด็จลายเสือ
ครับ
ที่เอาไปแจกทหารตำรวจอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เสือดำอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อน
ครับ
อืม
อ่ะ
แล้วก็จะมีพวกวัตถุมงคล ที่สร้างไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งหกอ่ะซึ่งหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก
ที่ชำรุดนะครับ
อ่าแล้วก็มารวมเป็นมวลสาร
ครับผม
หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกหลวงพ่อมุ้ยอ่าหลวงพ่อแกหลวงพ่อธีระอะไรเนี่ยเยอะ
ครับ
อ่าเกจิในยุคนั้นดังๆทั้งนั้นเลย
เกจิในยุคนั้น ครับ ครับ
เพราะว่าจอมพลประภาสนิมนต์พระเองโอ้บาง
จอมจอมพลว่าเขาขึ้นวัดนี้เหรอ
อ่าใช่ถ้าท่านมาศรัทธาพระ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยพระเขามาตัดหญ้ากวาดพื้นกวาดอะไรพวกเนี้ยจอมพลประภาสท่านเข้ามาเห็นที่วัดเนี่ยท่านจะศรัทธา
เดี๋ยวก่อน ศรัทธาว่าวัดต้องพระต้องอย่างนี้
อ่าท่านศรัทธาว่าเออพระทำความสะอาดวัดพระไอ้พระ ตัดหญ้าตัดอะไรทำความสะอาดวัดเนี่ย
ครับ
ดูแลวัดท่านเข้ามาเห็นท่านศรัทธาท่านภาวนาไว้
ครับ ครับ
เออท่านก็หลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็เลยเข้ามาหาหลวงพ่อเจ้าวาด
ครับ
ก็เลยมาช่วยพัฒนาวัดเอาทหารตำรวจมาเต็มวัดเลยช่วงนั้นน่ะ
อ่า
เออทหารตำรวจมาเต็มวัดเลย
ครับ
ท่านก็ศรัทธาหลวงพ่อเจ้าวาด แต่ท่านอยู่อำนาจไม่ได้ได้ไม่หลายปีไง
ครับ
ไม่งั้นก็โอ้โหบูรณะวัดเต็มที่แล้ว
อาจารย์ครับ พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้พระอาจารย์ ทำถึงสี่ครั้งยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
อืม ก็จะมี ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่ทองล่ำนี่แหละครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรก
หลวงปู่ทองล่ำนั่นก็ปลุกเสก มวลสารด้วยปลุกเสก บล็อกด้วยบล็อกบล็อกที่จะสร้างวัตถุมงคลด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วก็ท่านก็มาปลุกเสกเดี่ยวไว้อีก
ครับ
เสร็จแล้วก็ มาปลุกเสกที่ วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์
พระอาจารย์ใครใครสนิทกับใครถึงว่าไปปลุกเสกได้
อ๋ออาจารย์ลักษณ์
ครับ
ราชสีห์ท่านก็แนะนำไปท่านท่านก็ปลุกเสกที่นั่นท่านไปช่วยงานอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
วัดเจ้านาจังหวัดนะ
ครับ
วัดบุรพาราม
ครับ
อาจารย์ตีอะไร
จากนั้นก็ไปที่
แล้วก็เอาวัตถุมงคลเนี่ยไปปลุกเสก ที่วัดบางคลาน
ครับ
จังหวัดพิจิตรอันนี้งานใหญ่มาก คือคือในหลวงพระราชินีเสด็จด้วย
ครับ
เออแล้วก็ท่านปลุกเสกหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ครับ
รุ่นปัจจุบันเนี่ยรุ่นทุนเกล้าเนี่ย
รุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุดแล้วก็ขอขออนุญาตเข้าไปร่วมปลุกเสกด้วย เออ
ลำพังท่าหลวงพระพระอาจารย์ไปปลุกเสกเองทุนไม่ไหว
ไม่ได้ใช่ไม่ไหว
เป็นเรื่องยาก
ยากโอ้วัดบางคลานนี่เข้าไปยากด้วยอืม
ครับผม ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กลับมาวัด
ครับ
มาปลุกเสกที่วัดอีก
อาจารย์ครับเสาห้าใครก็มุ่งปลุกเสก
จ้ะ
พระอาจารย์ทำยังไงถึงได้เกจิมาปลุกเสกพอสมควร
โอ้โหเกจิอาจารย์นี่นิมนต์มายากมากเลย
ครับ
นิมนต์เอานั้นก็ไม่ว่างเอานั้นบางองค์ติดห้างานก็มี
ครับ
เออบางองค์ติด ห้าห้าหกงานก็มี
ครับ
วันเสาร์ห้าเนี่ย
ครับ
โอ้โหหาเกจิยากมากหา
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ยากมาก
ครับ
ก็เลยต้องจัดพิธีเป็นสองวัน
ครับ
อืมจัดพิธีเป็นสองวัน
วันที่สิบสองกับวันที่สิบสาม
สิบสองสิบสามเลยจ้ะ
ได้ใครมาบ้างครับอาจารย์
อ่าก็จะมีหลวงพ่ออ่าง อ่าวัดสว่างอารมณ์
จังหวัดนนท์
อ่าจังหวัดนนท์หลวงพ่อชำนาญ
ครับ วัดชินวราราม
อ่าวัดชินวรารามหลวงพ่อบุญอ่าหลวงพ่อบุญยิ่ง
ปทุมธานี
อ่าวัดอุทัยโพธาราม
ครับ
หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญ
ครับ
หลวงพ่อปืนวัดราชโด
ครับ
แล้วก็หกหลวงพ่อนาควัดแจ้งเจริญ หลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนาราม แล้วก็แปดหลวงปู่ทองล่ำเจ้าวาดวัดเจ้าอามนี่แหละ แล้วก็เก้า หลวงพ่อวีระวัดหอมศีล
ครับ
สิบ หลวงพ่อพระครูประหลัดวิชาญ
หลวงพ่อโสด
อ่าหลวงพ่อหลวงพ่อพระครู หลวงพ่อพระครูประหลัดวิชาญวัดสุวรรณภูมิ
ครับ
หลวงพ่อโสด วัดเขาหินโคร่ง
ครับ
แล้วก็สิบสองหลวงพ่อธงชัยวัดครุฑ สิบสามหลวงพ่อเสก วัดกุณนทีรุทธารามหลวงพ่อวัดห้วยขวางอะนะ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสายัน
ครับ
วัดไซ สิบห้าหลวงพ่อโชคดีวัดไก่เตี้ย สิบหกหลวงพ่อจงรักวัดน่วมกานนท์สมุทรสาครจ้ะ
ครับ
เออมีเกจิอาจารย์มาเยอะ
พระอาจารย์ครับ สร้างเองเหนื่อยขนาดไหนครับ
โอ้เหนื่อยมาก <laughs> วัตถุมงคลเนี่ย
ครับ
เวลาเราสร้างเราต้องนิมนต์พระโหเกจิอาจารย์นี่นิมนต์ มาก็ลำบาก
ครับ
เพราะว่าวันเสาร์ห้าทุกวัดสร้างหมด
ครับ
เออ แล้วก็ เราก็นิมนต์มาได้มาครบทุกองค์อ่ะ
ครับ
ที่เราตั้งใจจะนิมนต์นะท่านก็มาครบทุกองค์
ครับ
แต่ก็มาร่วมปลุกเสกให้แล้วก็
พระอาจารย์ออกไปแป๊บเดียวทำไมประสบวัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์ถามตรงๆ
เออมีประสบการณ์ด้วยเพราะว่า
พระอาจารย์ได้ยินเรื่องเล่านะครับไม่ใช่พระมีคนมีคนมาเล่าให้ฟังนะครับ
เออ เออบางคนเขาส่งไอ้นั่นอ่ะ message มามั่งส่งไลน์มามั่งบอกเออบูชาไปแล้วบางคนถูกลอตเตอรี่ก็มี
ครับ
อ่าลอตเตอรี่สองสองตัวสามตัวอะไรเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็บางคนก็บูชากำไรไปแล้ว
ครับ
โชคดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเขาก็มาเล่าให้ฟังเอาขอข้อมูลหน่อยจะไปลง
ครับผม
TikTok ลง ลงไลน์ลง YouTube อะไรของเขานั่นน่ะเออ
ครับ นี่นะครับเพราะวัตถุมงคลของวัดแม้จะเป็นสร้างใหม่นะครับพระอาจารย์
อืมอืม สร้างใหม่
เดี๋ยวเราจะไปดูวิหารที่รอการบูรณะ และก็อุโบสถที่อยู่ระหว่าง
อืมใช่
การบูรณะนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปเดินตามไปนะครับ โดยไม่มีการตัดต่อนะครับ
เดี๋ยวไปวิหาร
เดี๋ยวเราจะไปที่วิหารกันนะครับ
ถ่ายถ่ายดูหน่อยก็ได้
นี่นะครับตู้ ตู้ให้บูชาวัตถุมงคลของวัดนะครับ เงินเข้าวัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โยมเขาจะเอาเหรียญพิฆาตเนื้อเงิน
ก็
แต่
อืม
นี่นะครับ
ว่าตอนนี้เขาออกไปทานข้าว
บริเวณ
อืมเดี๋ยวค่อยเอา
ก็เลยระหว่างรอค่ะ
แป๊บเดียว
ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของวัดนะครับ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีคนมา วัดมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ อย่างต่อเนื่องนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
สาธุ
พระอาจารย์หลวงพ่ออะไรครับวันนี้
อันนี้หลวงพ่อโต หลวงพ่อโต
เป็นพระพุทธรูปประจำวัดหรือนิมนต์มาจากไหน
พระพุทธรูป ประจำวัดนานแล้วเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยยังมีโรคระบาดเนี่ยท่านจะมีมีคล้ายๆมีน้ำมีอะไรเนี่ยไหลออกมาจากตัวท่าน
ครับ
เอ่อสมัยก่อนแล้วก็เป็นศิลาแรงทั้งองค์เป็นศิลา
เป็นศิลาแรงทั้งองค์
เป็นศิลาแรงทั้งองค์เพราะว่ารู้เพราะอะไรเวลาเขาเขาเคลื่อนย้ายเนี่ยแตกตรงเข่านี่ท่านแตก
ครับ ครับ
แล้วเป็นศิลาแรง
ครับ
เป็นทั้งหมดห้าชิ้นเนี่ยต่อกัน
ครับ
จะมีแขนมีขาอะไรต่อกัน
ครับผม
เป็นศิลาแรง
อันนี้นะครับ รายได้จากการให้จัดสร้างวัตถุมงคลนี้
พ่อโตองค์องค์กลาง ทำบูรณะเนี่ยวิหารหลวงพ่อโตนี่แหละทำภาพทำอะไรใหม่
ครับผม ครับ
ใหม่หมด ข้างหลังเนี่ย
นี่นะครับทางวัดได้จัดสร้างทางขึ้นทางลงเพื่อให้คนไปปิดทอง
อืมใช่
ได้ทุกคนนะครับนี่แต่ละวันก็มีคนมาจำนวนไม่น้อย
อ่ามาจำนวนไม่น้อย
ครับผมเดี๋ยว อันนี้เป็นเป็นเป็นเนื้ออะไรหมดครับอาจารย์ที่เห็นเนี่ยที่ปิดทองอารามเนี่ย
อ๋อเป็นมันเป็นศิลาแรงศิลาแรงแล้วแต่แล้วโยมก็มาปิดทองเนี่ยอันนี้เป็นปิดทอง
ครับ องค์อื่นๆเป็นศิลาแรงไหมพระอาจารย์
อ่าปิด เป็นเป็นศิลาแรงหมดที่ข้างบนนะ
ครับผม
จะมีทั้งหมดสมัยเก่าจะมีห้าองค์แค่นั้น
ครับ
อันนี้จะมาใหม่
อ๋อข้างข้างบนนี่เป็นศิลาแรงของหมดของวัดของเก่าหมด
ๆอาจารย์เนี่ยองค์ที่นั่งเนี่ยนั่นนั้นอันนั้นของเก่าห้าองค์
ครับผมนี่นะครับมา
พ่อโตหลวงพ่อโตเนี่ยองค์กลาง
ครับผม
จะเป็นศิลาแรง
มาปิดทองกราบไหว้ขอพรได้นะครับ
พระพุทธพระพุทธหลักศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเราจะไปดู อุโบสถของวัดที่อุโบสถนี้สร้างในยุคจอมพลปไหม เลย
อ่า โบสถ์มันจะมีหลังเก่าสร้างก่อน
ครับ
อยู่ใต้พื้นดินน่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูการบูรณะอุโบสถกันนะครับ อาจารย์ครับอุโบสถหลังนี้เราบูรณะอะไรบ้างครับ
จ้ะ บูรณะเราจะทำเนี่ยวาดภาพเนี่ยมีเทวดามีพระพุทธเจ้า
ครับ
ทั้งหมดแล้วก็มีเทวดามีภาพพุทธประวัติต่างๆเนี่ย
อันนี้เป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ครับที่
ภาพใหม่จ้ะสมัยก่อนจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย
อ๋ออุโบ
ไม่ได้ทำ จ้ะ
สีขาวหมดเลย
จ้ะสีขาวหมดเลยนี่ก็ทำไว้
อันนี้
มีปิดทองมีปิดทองมีอะไรด้วย
อันนี้ นี่นะครับพระอาจารย์ได้แนวคิดในในการที่จะใส่ภาพนี้มาจากไหนบ้างครับ
อ่า มาทำคล้ายๆโบสถ์พระแก้วอ่ะวัดพระแก้วเห็นไหม
ครับ
เออก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
เออมีเกี่ยวกับพุทธประวัติมั่งอะไรบ้าง
ครับผม
เออก็จะทำมามาเป็น เป็นแนว
ครับ
ของวัดเจ้าอาม
นี่นะครับอุโบสถที่แต่ก่อนนู้นเป็นสีขาวโล้นนะครับ นี่ทางวัดในยุคพระอาจารย์เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ ก็มาทำให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
ทำให้สมบูรณ์
คือไปวัดอื่นเขามีหมดนะครับ
อ่าก็เลย
มาวัดนี้
ได้
วัดในเมืองด้วย ก็ก็ต้องมีเพื่อที่จะ เป็นพุทธบูชานะครับ
จ้ะ เออแล้วก็มีพวกปลวกมันชอบขึ้นข้างบนไง
ครับ
ในหลังคงหลังคาอะไรพวกนี้เราก็ทำบูรณะใหม่
ครับผม
เออไล่ปงไล่ปลวกอะไรพวกนี้
นี่นะครับ
เพราะพระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปเก่า
ครับ เป็นเนื้ออะไรครับอาจารย์
เป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองนี่แหละเนื้อสำริดเนื้อสำริด
ครับ ครับเนื้อสำริดนะครับ
อ่าเนื้อสำริดเป็นพุทธรูปเก่าศิลปะคล้ายๆอู่ทองเห็นไหม
ครับ
อ่าศิลปะพุทธรูปคู่กับวัดเลย
นี่นะครับพระอาจารย์ครับ
อ่า
ทางเฟซทางวัดมีเฟซอะไรครับ ถ้าจะติดต่อข้อมูลข่าวสารของทางวัด
อ่า อ่าวัดเจ้าอามพระเจ้าตากสินมหาราช
Facebook
อ่า
อ่าเว็บเฟซบุ๊กหรือเว็บไซต์
อ่าเฟซบุ๊กจ้ะ
Facebook นะครับ
วัดเจ้าอามพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะว่าพระเจ้าตากสินเป็นคนสร้างวัดนี้
เอ้า
จ้ะ ใช่พระเจ้าตากสินสร้างวัดเจ้าอาม
เดี๋ยวผมต้องผมต้องผมต้องขออีกคลิปหนึ่งนะครับอาจารย์เปิดประวัติเปิดตำนานวัดเจ้าอาม
ฮะ อ๋อ
พอไหวนะครับอาจารย์ เดี๋ยวเพื่อไหนๆมาแล้วเอาให้ครบเลยนะครับ ก็กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรจ้ะ
กราบสวัสดีครับ